สวัสดีทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักนะครับกับกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เป็นตำนานนะครับของคนในเรื่องวันพีซเลยก็ได้ก็คือกลุ่มของทางด้านเจ็ดเทพโจรสลัดโดยเป็นกลุ่มก้อนหนึ่งโจรสลัดนะครับที่ได้รับการรองรับจากรัฐบาลโลกแหละครับว่าพวกเขานั้นเป็นโจรสลัดที่ถูกกฎหมายและก็เหล่าโจรสลัดหน้าใหม่นะครับที่คิดจะเข้ามาในแกรนด์ไลน์แล้วก็นะครับพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็มักจะต้องมาเจอนะครับกับทางด้านเจ็ดเทพโจรสลัดเสียก่อนและหากไม่เก่งพอหรือไม่เจ๋งจริงนะครับก็จะต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปให้กับคนระดับเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างแน่นอนโดยสำหรับวันนี้นะครับก็เลยมารวบรวมนะครับสาระความรู้นะครับหรือว่าเรื่องราวนะครับการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างก็สืบเนื่องด้วยว่านะครับระบบเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนนี้นะครับก็ถูกยกเลิกเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับระบบเจ็ดเทพโจรสลัดกันแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยหากชอบคลิปนี้โอเคเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นนะครับสำหรับชื่อของเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นนะครับถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นจะอ่านออกเสียงว่าชิชิบุไคหรือจะให้แปลนะครับแบบตรงตัวสุดๆเลยก็จะแปลว่าเจ็ดขุนศึกแห่งท้องทะเลคือเอาจริงๆระหว่างเจ็ดเทพโจรสลัดกับเจ็ดขุนศึกแห่งท้องทะเลอันไหนเนี่ยมันดูเท่กว่ากันนะครับถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยจะชอบเจ็ดขุนศึกแห่งท้องทะเลมากกว่าเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงธีมเนี่ยการเป็นโจรสลัดแล้วการที่เรียกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นชื่อที่ตรงตัวแล้วก็เข้าใจเลยแหละครับคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือเหล่าเทพๆนะครับของโจรสลัดทั้ง7คนโดยพวกเขาเหล่านี้จะเป็นโจรสลัดที่ทำงานรับใช้ให้แก่รัฐบาลโลกโดยการแลกที่ให้พวกเขานั้นจะมีอภิสิทธิ์ที่มากกว่าคนอื่นมากกว่าปกติโดยมันจะเป็นข้อดีนะครับแก่ทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งโจรสลัดที่เข้าร่วมในการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเอ่ยหรือทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะสามารถคาน3ขั้วอำนาจในโลกนี้ไว้ให้ได้โดยจุดเริ่มต้นของเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นมันมีจุดเริ่มต้นจากการที่ว่าทางด้านโกดีโรเจอร์นั้นได้ไปพิชิตเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและก็ได้ขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดจนกระทั่งถึงวันที่ทางด้านของโกดีโรเจอร์นั้นทำการมอบตัวกับรัฐบาลโลกและไหนๆรัฐบาลโลกได้ทำการจับกุมตัวนะครับทางด้านของโรเจอร์ไปก็กะแหละครับว่าโอ้ยไหนๆแล้วเนี่ยเราก็สร้างชื่อเสียงหน่อยโดยการขี้โม้ให้ชาวโลกรู้แหละครับว่าพวกเขานั้นเนี่ยทำการจับตัวโรเจอร์ได้เองนะครับไม่ได้บอกว่าโรเจอร์นั้นทำการมอบตัวจนถึงวันนะครับที่ทำการประหารทางด้านของโกดีโรเจอร์ในวันนั้นนะครับรัฐบาลโลกไม่คาดคิดมาก่อนเลยแหละครับว่าทางด้านโรเจอร์นั้นจะทำการพูดนะครับประโยคที่ทำให้ก่อเกิดนะครับการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ยุคที่โจรสลัดนั้นเฟื่องฟูสุดๆนะครับเท่าที่เคยมีมากับการที่โรเจอร์นั้นทำการยืนยันแหละว่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นมีอยู่จริงใครเนี่ยอยากจะไปหานะครับก็ไปหาเลยฉันทิ้งสมบัติล้ำค่าไว้ที่นั่นหมดแล้วจึงทำให้นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่โรเจอร์เสียชีวิตไป โจรสลัดน้อยใหญ่นะครับก็ต่างสร้างชื่อของตัวเองขึ้นมาจนเกิดเป็น rookie หน้าใหม่นะฮะบนท้องทะเลไปหมดเลยนะครับซึ่งรัฐบาลโลกในตอนนั้นกำลังพลของเขาก็ไม่ได้เยอะมากมายในการจับกุมได้มากพออีกทั้งนะครับหลังจากที่โรเจอร์นั้นได้เสียชีวิตไปนะครับก็หมดยุคของคนที่เป็นราชาโจรสลัดแล้วแต่ได้ก่อกำเนิดยุคใหม่ขึ้นมายุคของการมี4จักรพรรดิโดยในยุคแรกๆนั้นทางด้าน4จักรพรรดินั้นก็จะมีทางด้านของหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดแล้วก็แชงนะครับเรียงลำดับมาเลยจึงทำให้รัฐบาลโลกไม่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้วแหละครับเป็นเพราะว่าหากพวกเขานั้นไม่ทำการทำอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะครับจะทำให้พวกเขานั้นจะถูกทางด้านโจรสลัดทำการรุมกินโต๊ะและอาจจะเป็นฝ่ายนะครับที่พ่ายแพ้ให้ไปก็เป็นไปได้จึงทำให้นะครับเกิดการคิดขึ้นมาว่ามันควรจะมีระบบ7เทพโจรสลัดโดยเป็นการคานอำนาจนะครับของ3ขั้วอำนาจของโลกก็คือทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกทางด้าน4จักรพรรดิแล้วก็7เทพโจรสลัดโดย7เทพโจรสลัดจะมีหน้าที่นะครับในการทำตามคำสั่งของทางด้านรัฐบาลโลกจนทำให้นะครับเหล่าบรรดาโจรสลัดกีกี้นะครับที่รู้สึกว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่สุนัขรับใช้รัฐบาลโลกเท่านั้นก็ต่างติฉินและนินทานะครับเหล่าบรรดา7เทพโจรสลัดทั้งหลายเลยนะครับแต่ก็ใครจะไปแคร์แหละครับได้เป็นนะครับ7เทพโจรสลัดนั้นมันมีผลประโยชน์ที่มากกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปว่ามันก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ได้เหล่าบรรดา7เทพโจรสลัดนี่แหละมาทำการสกัดกั้นเหล่าบรรดา rookie หน้าใหม่ที่ต้องการขึ้นจะมาเป็นนะครับโจรสลัดที่มีชื่อเสียงในโลกวันพีซก็เหล่าบรรดา7เทพพวกนี้ก็หน้าที่หลักๆนะครับก็ในการควบคุมนะครับหรือว่าจัดการนะครับเหล่าผู้คนเหล่านี้จึงทำให้เจ็ดเทพโจรสลัดนั้นก็มักจะเป็นที่เกรงกลัวนะครับสำหรับ rookie หน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาเป็นโจรสลัดนะครับเมื่อมาเจอเหล่าบรรดาพี่เจ็ดเทพโจรสลัดพวกนี้ไปนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ลงไปแต่ตุ๋ยหากไม่เจ๋งเพียงพอนะครับก็ไม่สามารถต่อกรบุคคลเหล่านี้ได้ ซึ่งถามว่านะครับรัฐบาลโลกได้ประโยชน์แบบนั้นแล้วและฝั่งเจ็ดเทพโจรสลัดล่ะพวกเขานะครับได้ประโยชน์อะไรนะครับจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดบ้าง อย่างแรกเลยนะครับการที่พวกเขานั้นเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดได้รัฐบาลโลกนะครับจะทำการยกเลิกใบประกาศจับของพวกเขานะครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์นะครับในการเป็นโจรสลัดได้แบบสบายแฮจะไปที่ไหนก็ไปได้นะครับเป็นโจรสลัดอย่างถูกกฎหมาย คือเอาง่ายๆนะครับก็คือคนที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นสามารถนะครับในการไปต่อสู้กับโจรสลัดกลุ่มอื่นได้หมดเลย สามารถไปปล้นสะดมนะครับแล้วก็เอามาเป็นสมบัติของตัวเองได้เลยนะครับแต่มันก็จะมีข้อห้ามอยู่นะครับอย่างเช่น ห้ามไปโจมตีหรือไปปล้นสะดมนะครับหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายใต้การปกครองนะครับของทางด้านรัฐบาลโลก แต่หากอยู่ภายใต้การปกครองนะครับของโจรสลัดอื่น อย่างเช่นโจรสลัดกิ๊กี้คนอื่น หรือว่าเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดิก็แล้วแต่นะครับพวกนั้นเนี่ยก็สามารถไปปล้นสะดมได้เลย แต่ว่าเมื่อปล้นสะดมมาแล้วนะครับจะต้องทำการแบ่งรัฐบาลโลกด้วย ซึ่งถามว่าไอ้พวกเจ็ดเทพมันจะแบ่งไหมมันปล้นมามันก็ไม่แบ่งหรอกครับใครจะโง่นะครับในการไปแบ่งรัฐบาลโลก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดพวกนี้นะครับก็มักจะสร้างความปวดหัวนะครับให้กับรัฐบาลโลก เพราะพวกนี้นะครับก็มักจะมีธุรกิจมืดๆของตัวเองอยู่เบื้องหลังตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของคอกโคไดนะครับที่ก่อตั้งองค์กรอย่างบาร็อกเวิร์กขึ้นมานะครับภายใต้ codename ของตัวเองว่ามิสเตอร์ซีโร่โดยการที่คอกโคไดนั้นนะครับต้องการสร้างความปั่นป่วนนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดเลยในอาณาจักรอาราบัสตาซึ่งถามว่ารัฐบาลโลกรู้ไหม ก็รู้นะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลโลกจะโง่ถึงขนาดไม่รู้นะครับแต่พวกเขานั้นเลือกนะครับที่จะปิดตาข้างนึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับเป็นเพราะพวกเขาเห็นว่าประโยชน์ที่เขาได้มาจากเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นมันมากเสียกว่านะครับพวกเขาไม่ต้องการให้ระบบนี้ถูกยกเลิกออกไปเป็นเพราะว่านะครับมันเป็นคานอำนาจชั้นดีนะครับในการต่อสู้และแน่นอนแหละครับว่าเมื่อรัฐบาลโลกนะครับเห็นว่าเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดพวกนี้เนี่ยเริ่มที่จะพ่ายแพ้นะครับให้กับโจรสลัดรุ่นใหม่มานะครับอย่างไอ้พวกลูฟี่นี่แหละรัฐบาลโลกนั้นนะครับก็เริ่มนะครับที่จะแบบว่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แล้วเนื่องจากว่าการที่ว่ามีโจรสลัดหน้าใหม่นะครับสามารถโค่นเจ็ดเทพโจรสลัดได้แล้วคนแล้วคนเล่าแล้วก็มันจะเป็นผลเสียกับรัฐบาลโลกมากๆเลยเป็นเพราะว่ารัฐบาลโลกนั้นก็จะเสียชื่อเสียงมากๆเลยแหละครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนนะครับว่าไอเด็ก rookie หน้าใหม่คนนี้เนี่ยจะมีบทบาทหรือว่าจะมีความสำคัญต่อโลกใบนี้จึงทำให้หลายครั้งนะครับรัฐบาลโลกก็ทำการปกปิดเรื่องราวนะครับความพ่ายแพ้ของเจ็ดเทพโจรสลัดหรือบางทีนะครับก็ทำการนะครับเก็บคนกันเองนะครับเพื่อไม่ให้ข่าวเรื่องนี้นะครับแพร่งพรายไปทั่วโลกว่ามีโจรสลัดหน้าใหม่นะครับอย่างไอ้ลูฟี่หมวกฟางนี่แหละทำการสร้างชื่อเสียงนะครับในการโค่นล้มเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งเราก็จะเห็นว่าในเรื่องนั้นนะครับนอกจากว่าเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นจะไปทำงานสกปรกนะครับให้กับรัฐบาลโลกแล้วยังมีส่วนนะครับในการเข้าร่วมมหาสงครามด้วยนะครับหากรัฐบาลโลกนั้นจะต้องปะทะกับคนระดับ4จักรพรรดิก็เจ็ดเทพพวกนี้นะครับก็จะถูกเรียกมาเป็นแนวหน้าในการต่อสู้เพื่อทำการนะครับช่วยเหลือนะครับในการต่อกรคนของอีกฝั่งหนึ่งของทางด้าน4จักรพรรดิเพราะว่าฝั่ง4จักรพรรดินั้นเนี่ยจะมีลูกเรือที่เก่งๆนะครับแล้วก็มีความสามารถมากมายเลยจึงทำให้นะครับเจ็ดเทพโจรสลัดก็จะมีบทบาทมากๆเลยหากมีการต่อสู้นะครับกับคนระดับจักรพรรดิด้วยซึ่งถามว่าถ้าจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยจะมาเป็นได้ยังไงหรอมีใบสมัครหรือเปล่าจะไปสมัครได้ไหมที่รัฐบาลโลกต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่ามันก็สามารถสมัครได้นะไม่ใช่ว่าสมัครไม่ได้นะครับอย่างกรณีของลอก็เอาหัวใจของโจรสลัดนะครับไปแลกกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดมาหรือบางคนนั้นนะครับอย่างทางด้านหนวดดำอย่างนี้ก็เอาตัวของ S นะครับไปแลกกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดแบบนั้นก็ได้หรือบางคนนั้นนะครับมีฝีมือโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับเด่นถึงขนาดที่ว่านึกว่าเป็นโรนัลโดนะครับในสายโจรสลัดเลยจึงทำให้นะครับมีแมวมองฝั่งรัฐบาลโลกนะครับทำการดึงตัวมาในการให้มาเป็นนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งโจรสลัดบางคนนะครับก็ตอบรับนะครับในการเป็นนะครับเพราะว่าสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองหรือบางคนนะครับก็ไม่ตอบรับนะครับก็ทำการปฏิเสธไปนะครับอย่างด้าน S อย่างเงี้ยก็ไม่ตอบรับนะครับก็คือไม่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแน่นอนจึงทำให้ระบบนี้นะครับก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วระบบนี้นะครับก็ต้องพังทลายลงไปเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นะครับในอาณาจักรเดสโรซาที่เจ้าโดฟลามิงโกนั้นนะครับทำการชักโยงหรือว่าอยู่เบื้องหลังนะครับความเน่าแล้วก็ฟอนเฟนะครับของอาณาจักรเดสโรซาจึงทำให้นะครับเมื่อทางด้านฟูจิโทระทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจึงทำการเสนอเรื่องนี้นะครับในงานประชุมริเวอรี่ให้ทำการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งในตอนแรกนั้นนะครับก็ฝั่งรัฐบาลโลกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นเพราะว่าฟูจิโทระบอกว่าเขาเห็นดรเวก้าพังเนี่ยทำไอ้สิ่งนั้นเนี่ยได้แล้วแล้วก็มาทดแทนระบบเจ็ดเทพโจรสลัดได้จึงทำให้นะครับพอหลังจากการประชุมนะครับในงานประชุมริเวอรี่ระบบเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับก็ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ7เทพโจรสลัดนะครับจริงๆก็น่าเสียดายนะสำหรับระบบ7เทพโจรสลัดเพราะว่าอยู่กับพวกเรามาก็ยาวนานแล้วนะครับอีกทั้งนะครับระบบ7เทพโจรสลัดนี้นะครับมันก็มีที่มาที่ไปค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์โอดะไม่ได้มีความคาดหวังนะครับว่าระบบ7เทพโจรสลัดเนี่ยจะมีความยืดยาวขนาดนี้เพราะจริงๆแล้วนะครับอาจารย์โอดะไม่ได้วางแผนว่าวันพีซเนี่ยจะมีอายุยาวนานกว่า20 ปีก็วางแผนไว้นะครับสัก3ปี5ปีเนี่ยก็โอเคแล้วซึ่งตอนแรกนั้นนะครับระบบ7เทพเนี่ยก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะมีก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าอาจารย์แกต้องการให้ลูฟี่นั้นไปปะทะกับ4จักรพรรดิเลยในเริ่มแรกแต่ด้วยว่าการ์ตูนวันพีซนั้นนะครับจะต้องขยายเนื้อเรื่องให้มันยาวกว่านี้เนื้อเรื่องต่างๆต้องมีมากกว่านี้จึงทำให้นะครับระบบ7เทพโจรสลัดนะครับก็เลยถูกเพิ่มเข้ามาในปัจจุบันซึ่งก็ถือได้ว่านะครับเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะเพราะว่าระบบ7เทพโจรสลัดนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่เป็นที่จดจำในเรื่องวันพีซก็เป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์การของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับว่าไอคนที่มันเทพๆในเรื่องวันพีซที่เป็นโจรสลัดเนี่ยก็มีเหล่า7เทพโจรสลัดนี่แหละที่คอยเป็นคานอำนาจนะครับแก่รัฐบาลโลกอยู่นะครับก็คือรัฐบาลโลก7เทพโจรสลัดแล้วก็4จักรพรรดินะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวนะครับที่มานำเสนอซึ่งเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนั้นอยากจะรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรประวัติข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวละครหรือองค์กรไหนนะครับในเรื่องวันพีซก็ได้เลยนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยซึ่งผมนั้นก็จะจัดทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเรื่องราวเหล่านี้อยากให้เพิ่มเติมส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ก็ทำมาให้ทุกท่านได้รับชมแบบคร่าวๆให้รับรู้เรื่องราวนะครับของเหล่าบรรดา7เทพโจรสลัดในเรื่องวันพีซและเหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผมหรือ Facebook Fanpage ของผมก็ได้นะครับสามารถรับชมผมได้2ช่องทางเลยแล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆในการทำช่องนี้ต่อไปอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วย